โอกาสดีท่านผู้ชมนะ โอกาสดีสำหรับแรงงานลาวนะครับ ที่จะมากอบโกยเอาเงินเอาทองในประเทศไทยเนี่ยกลับไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นั่นก็คือนี่ครับ แรงงานลาวนะครับ โชคดีมากนะครับ เมื่อประเทศไทยครับได้มอบโควต้า 500,000 คนนะครับ นี่ครับ แรงงานเขมรหลบไปนะครับ แรงงานลาวเข้ามาแทนที่ ซึ่งบ่าวยอดพูดได้เลยว่าตอนนี้คือประเทศไทยเปิดให้แรงงานลาวเนี่ยมา เขาเรียกว่ามาโกยเอาเงินเอาทองเลยนะ ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้น เพราะว่าทำงานที่ สปป.ลาวนะครับ มันก็ได้น้อยอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสดีๆแบบนี้นะ ถ้าทุกคนคว้าไว้ก็จะทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ของพ่อแม่ใน สปป.ลาวนี่ดีขึ้นแน่นอน เพราะว่ารายได้นะครับในประเทศไทยเนี่ยขั้นต่ำเลยถ้าตีเป็นเงินกีบลาวก็อยู่ที่ประมาณ 7 ล้านกีบนะครับ 6 ล้าน 5 ถึง 7 ล้านกีบ ประมาณ 10,000 บาทได้แน่ๆท่านผู้ชมนะ ถ้าอยู่นานถึง 15,000 บาท ถึง 16,000 บาท นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าประเทศไทยนะครับเปิดให้โอกาสคนลาวนะครับแห่มาขุดทรัพย์สมบัติในประเทศไทยนะครับ ทรัพย์สมบัติที่ไม่มีวันหมด เพราะว่าเราเขาเรียกว่าทำงานนะครับแลกเงินนะ คนไทยนะครับเขาก็มีกิจการให้เราทำ เพราะฉะนั้นเราทำงานได้เงินนะครับ คนไทยก็ได้งาน วินวินกันทั้งคู่ท่านผู้ชม นี่คือจุดที่เป็นจุดดีแล้วนะ ที่จะเปิดให้แรงงานลาวนะครับ เข้ามา ณ ตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยท่านผู้ชมนะ 500,000 คนนะครับผู้ชม 500,000 คนนะ ซึ่งคน สปป.ลาวเนี่ยมีอยู่ 7 ล้านกว่าคนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนตกงานนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมาไม่ถึง 500,000 คนหรอก แต่อย่างน้อยถ้าเรามาก็มาขุดทรัพย์สมบัติแบบไม่ต้องห้ามนะ ขุดทรัพย์สมบัติแบบไหนไม่ต้องห้ามนี่แหละครับ แบบที่ไม่ผิดกฎหมาย นั่นก็แสดงว่าคนไทยนะครับ เขาไม่ได้ห้ามเรา สามารถขุดนะครับ สามารถเจาะโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นี่แหละครับ เปิดโอกาสนะครับ เป็นโอกาสที่ดีเลยที่คน สปป.ลาวนะครับ จะเดินทางเข้ามานะ ถูกกฎหมายแล้วนะครับ สามารถเดินทางเข้ามาครับ สามารถที่จะมากอบโกยได้เลยนะครับ นี่เป็นบทพิสูจน์เลยนะครับว่าคนไทยนะครับ เขารักคน สปป.ลาวขนาดไหน ขนาดคน สปป.ลาวนะครับ ไม่ได้มีเยอะนะครับ ประชากรในประเทศนะครับ เข้ามาก็เป็นอันดับที่ 3 นะครับ ที่เป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยมาทำงานในประเทศไทยนะ แต่นะครับเขาก็ให้เยอะนี่แหละครับ ประเทศไทยให้โควต้าเยอะมากๆนะครับ สามารถที่จะเดินทางเข้ามานะครับ กอบโกยเอา เขาเรียกว่าขุมทรัพย์นะครับ บ่อเงินบ่อทองในประเทศไทยเนี่ย สามารถเอาไปเลี้ยงในครอบครัวได้นะครับ มีความขยัน ซื่อสัตย์อดทนนะครับ สามารถที่จะเอาความรู้นะครับจากการทำงานในประเทศไทย แล้วก็เขาเรียกว่าส่งเสริมนะครับ สมมติว่ามาทำงานก่อสร้างในประเทศไทยเนี่ย ก็เอาไปใช้ที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำร้านอาหารนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ในที่บ้านได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยเปิดโอกาสให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบ่าวยอดก็ขอเชิญชวนนะครับ คนลาวทุกคนที่ยังไม่ได้เคยรับโอกาสนะครับดีๆ เพราะฉะนั้นวันนี้คือเป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ที่สามารถที่จะเข้ามากอบโกยเอาเงินทองในประเทศไทยเนี่ย ซึ่งประเทศไทยเขาไม่ได้ห้าม เพราะว่าเราไม่ได้ลักทรัพย์สมบัติของใครนะครับ แต่ทรัพย์สมบัติในที่นี้คือมันงานนะครับ งานมันมีเยอะนะครับ สามารถที่จะเข้ามาทำงานนะครับ เพื่อจะส่งให้ครอบครัวอยู่ทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับ ชีวิตนะครับ คนอยู่ในชนบทจะดีขึ้นเนี่ย บ่าวยอดพูดได้เลยว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะครับ ช่วงที่ทุกคนนะครับ ต้องจารึกไว้แน่นอนว่าประเทศไทยนะครับ เขาให้โอกาสนะครับ คน สปป.ลาวเนี่ย ถือว่าอันดับแรกเลยท่านผู้ชมนะ ถือว่าคน สปป.ลาวเนี่ยมาทำงานประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ แต่คือให้โอกาสมากถึง 500,000 โควตานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับ หลั่งไหลกันเข้ามานะครับนะ เพราะฉะนั้นมาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต้องทำตัวดีๆนะครับ ห้ามทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับ เพื่อจะขุดทรัพย์สมบัติเหล่านี้นะครับไปนานๆนะ ถ้าเราขุดทรัพย์สมบัติแบบมีใบอนุญาตเนี่ย ก็จะอยู่ได้นานๆนะครับ ทรัพย์สมบัติ ทำไมถึงบอกว่ามีใบอนุญาต นี่แหละครับ ใบอนุญาตทำงานแหละ เราก็ขุดไปได้เรื่อยๆ ถ้าร้านไม่เจ๊งนะครับ ถ้านายจ้างจ้างอยู่ เราก็สามารถขุดไปเรื่อย แต่ถ้าวันใดก็แล้วแต่ที่เราขุดทรัพย์สมบัติในประเทศไทยเนี่ยแบบผิดๆนะครับ แบบไม่ถูกต้องเนี่ย เราก็จะระแวงว่าจะโดนจับไหม จะโดนเจ้าหน้าที่มาตรวจไหมเนาะ มันก็มีความระแวง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ตอบโจทย์อย่างชัดเจนนะ ว่าได้เห็นถึงเรื่องราวนะท่านผู้ชมที่เป็นไปเป็นมาเนี่ย ก็คือตอนนี้คือเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ พิเศษเลยนะครับ ที่จะเดินทางเข้ามานะครับ นอนกอบโกยเอาเงินในประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นเห็นอย่างถ่องแท้นะครับ ว่าในการที่มีคนไทยนะครับ ที่รักคน สปป.ลาว อย่างบ่าวยอดเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ในพื้นแผ่นดินที่ให้โอกาสนะครับ คน สปป.ลาว ได้มาทำมาหากินในประเทศไทย เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นจดหมายนะครับ เป็นเขาเรียกว่านิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่ให้คน สปป.ลาวนะครับ ได้มีโอกาส ซึ่งบ่าวยอดเองพูดได้เลยว่า ต่อให้จะ ประเทศไทยนะครับไม่ได้ให้โควต้าเยอะขนาดนี้นะครับ คนลาวก็พร้อมที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยเต็มที่นะครับ พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าไม่ทอดทิ้งประเทศไทยแน่นอนท่านผู้ชม ยามที่ประเทศไทยลำบากอย่างช่วงนี้นะครับ น้ำท่วมก็ถือว่าคน สปป. ลาวก็สมทบทุนนะครับ เพื่อจะมาช่วยพี่น้องชาวไทยนะครับ ที่ภาคใต้นะ นั่นคือแนวคิดนะครับ จิตสำนึกของคน สปป. ลาวที่เขาเรียกว่าให้โอกาสนะครับนะ คนไทยให้โอกาส เราก็เวลาคนไทยทุกข์ยาก เราก็ตอบแทนบุญคุณ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับนะ ไม่ใช่เรื่องโกหก แล้วก็ไม่ใช่เป็นการสร้างภาพ นี่คือเป็น เขาเรียกว่าจากความรู้สึกนะครับของคนที่เป็นพี่น้องกันนะครับนะ ระหว่างไทยลาว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนว่าคนไทยนะครับ ถือว่าให้โอกาสนะ ให้โอกาสคน สปป. ลาว ถือว่าอย่างคุ้มค่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับได้เห็นอย่างชัดเจนว่า 500,000 คนเนี่ยคือไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่นี่คือเป็นการให้นะครับ การให้โอกาสนะครับของคนไทยที่ได้เห็นคน สปป. ลาวเนี่ยมีความจริงใจนะครับนะ มี เขาเรียกว่ามีน้ำใจต่อคนไทย อย่างช่วงนี้นะครับ มีเหตุการณ์ที่คน สปป. ลาวนะครับช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือที่น้ำท่วมที่หาดใหญ่นะครับ ไม่ปล่อยให้ผ่านนะ พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่นะครับ พร้อมที่จะช่วยเหลือ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวยอดก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับและรับชม สำหรับวันนี้ EP นี้นะครับ บ่าวยอดก็ขอกำลังใจนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ